เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ
อ่ะวันนี้อย่างที่ผมเกริ่นให้คุณผู้ฟังชาวลูกทุ่งมหานครที่รับฟังผ่านเครือข่ายลูกทุ่งมหานคร plus นะครับผมมีบุคคลต้นแบบในช่วงเวลา Champion Diary ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวของการทำธุรกิจนะครับในช่วงเวลา Champion Diary บันทึกผู้ชนะนะครับอ่ะอยู่ในสายพร้อมพูดคุยกับเราแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตปรบมือก่อนได้ไหมครับ
ผมโต้งครับ
นะครับปรบมือต้อนรับก่อน ผมเรียนสายคุณอะไรครับ
ครับ
คุณอะไรเอ่ย
โต้ง
คุณโต้งธนิศักดิ์นะครับ
ธนิศักดิ์ ผม
คุณโต้ง ทำอะไร ยังไงครับ
ก็ปัจจุบันนี้ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางครับ
ครับ อยู่ที่ไหนครับ
ก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามครับเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเรือนสมุทรครับ
เอ๊ะมะพร้าวที่ปลูกเยอะนี่อยู่บ้านแพรวใช่ไหมครับ
ถ้าบ้านแพ้วที่มันจะเป็นสมุทรสาครครับจะเป็นส่วนมากจะเป็นพวกน้ำ
อ๋อ
มะพร้าวน้ำหอมครับ แต่ว่าที่
อ๋อแต่อันนี้มันจะเป็นมะพร้าวคนละอย่างกัน
เราใช้ในกระบวนการผลิตตัวน้ำมันนะครับต้องใช้เป็นมะพร้าวที่ทำจากกะที่เป็นมะพร้าวกะทิอะครับ
ครับ อ๋อมะพร้าวกะทิ
ครับ
อ๋อที่สมุทรสงครามนี่ก็จะเยอะกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็ต้องขอย้อนเวลานิดนึงแล้วคุณโต้ง เรียนหนังสือนักหาอะไรมาครับก่อนที่จะแบบมาทำพวกสมุนไพรพวก herbal เนี่ยนะครับ
อ๋อก็เรียนเกี่ยวกับเป็นการตลาดอะไรเงี้ยมาครับ
ที่ไหนอะครับ
ก็จบที่ราชภัฏจอมบึงครับ
อ๋อจอมบึงราชบุรีเนาะ
ครับผม
แล้วเป็นคนสมุทรสงครามหรือว่าเป็นคนราชบุรีครับ
เป็นจังหวัดคนจังหวัดสมุทรสงครามแต่เกิดกรุงเทพครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อ๋อ เริ่มงงละ
เขาทำงาน คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะอยู่ที่ สมุทรสงครามแล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพด้วยกันแล้วก็
อ๋อ คือจบตรีเสร็จปุ๊บจบตรีที่ราชภัฏจอมบึงเสร็จปุ๊บมาทำอะไรในกรุงเทพครับทำงานอะไร
ผมก็เลยเกิดกรุงเทพ ก็เป็นเกี่ยวกับ พวกการตลาดอะไรเงี้ยครับพวกจัด
อ๋อทำ marketing ตรงสายเนาะ
อีเวนต์เงี้ย ครับ
นะครับแล้วหลังจากจบ marketing โอ้โหใช้เวลากี่ปีครับ
ก็ประมาณ สี่ สี่ปีอะครับ
อ๋อ4 ปี ช่วงนั้นเป็นยังไงฮะ
ครับ
เป็นบริษัทเกี่ยวอะไรเป็น marketing เกี่ยวอะไรฮะการตลาดเกี่ยวอะไรฮะ
ก็ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับบริษัทดีคอมพิวเตอร์ครับ
อ๋อคอมพิวเตอร์ อ๋อ ทำไมคิดถึงแบบกระโจนออกมาจาก ว่าเฮ้ยเราต้องกลับบ้านแล้วแหละ เออไปทำแบบ herbal อะ
อ๋อคือตอนนั้นก็คือว่า
สมุนไพร
มีเจ้านายครับเขา
ครับ
เริ่มให้ผมอะนั่งคุยกับเจ้านาย
ครับ
กันนะครับแล้วก็เจ้านายก็เริ่มให้ผมบอกว่าให้ผมเริ่มอ่านหนังสือ
อืม
แล้วผมก็เริ่มได้มีการอ่านหนังสือเกี่ยวกับทางด้านการเงินอะไรเงี้ยครับก็เริ่มรู้ว่าถ้าเราจะเติบโตหรืออะไรเงี้ยครับเกี่ยวกับ
อ๋อ
ชีวิตอะไรเงี้ยครับก็คือต้องมาทำธุรกิจอะไรเงี้ยครับเราก็โฟกัสเรื่องเกี่ยวกับว่าเราต้อง
อืม
ทำธุรกิจนะอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนนั้นทำไมถึงต้องเป็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นล่ะครับ
ก็ตอนนั้นคือผมก็ออกมาทำ ธุรกิจเกี่ยวกับพวกขายเคมีภัณฑ์ด้วยครับ
อ๋อ
แล้วก็เริ่มขายเคมีภัณฑ์ด้วยตนเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
เริ่มรู้จักบริษัทโรงงานที่เราไปขายครับเกี่ยวกับเครื่องสำอางแล้วเราก็ได้รู้จักคุยกับ
ครับ อืม
RD อะครับว่าเอ้ยการทำโลชั่นการทำอะไรเงี้ยมันยากไหมอะไรเงี้ยก็
อ่า อ่า
เรียนรู้จากตรงนั้นไปแล้วก็รู้แล้วว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ยากมาก
อืม พวก
จนประจวบเหมาะตรงที่ว่าคุณอา
พวกนักวิจัยเขาแนะนำยังไงครับที่บอกไม่ยากมากเขาอธิบายองค์เพราะเราจบมาทางด้านการตลาดใช่ไหมครับแต่อาดีนมันน่าจะเป็นลักษณะของ
ครับ
เพวิทยาศาสตร์หรืออะไรต่างๆนานาผสมผสานกันใช่ไหมครับ
ครับ ก็เริ่มจากตรงที่ว่าเขาแนะนำว่าถ้าอยากจะลองทำอะครับไปร้านพวกเคมีภัณฑ์อะไรเงี้ยเขาก็จะมีสูตรให้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
เราก็ไปขอสูตรที่เขาเรียกว่าขายเบื้องต้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาลองทดลองทำ
อ๋อเขาขายเป็นสูตรเลย ราคาแรงไหมครับทันโทษ
ราคาไม่สูงครับราคาจับต้องได้ไม่เป็นแค่หลักร้อยครับ
อ๋อหลักร้อยเอง
ใช่ก็คือเป็นชุดทดลองอะไรเงี้ยมาครับ
อ่ะเราไปก๊อปสูตรเขามาก็คือ ซื้อมาปุ๊บก็ก๊อปสูตรเขามาทำผลิตภัณฑ์ของเราเองได้เลย
ก็ ยังครับคือตอนนั้นซื้อมาเพื่อที่จะเรียนรู้ว่า
อ๋อยังฮะ อ๋อ
วัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรแล้วเราค่อยๆมาศึกษาเพิ่มเติมก่อนว่า
อืม ครับ
อ๋อครีมโลชั่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมีวัตถุ เกี่ยวกับเบสน้ำมันเบสน้ำเบสอะไรให้มันแล้วการผสมมันผสมเข้ากันยังไง
อืมอืมอืม เรื่อง
ครับ
เรื่อง
ใช่ครับ
เราโอ้โหเราต้องมาทำจบ marketing มาแล้วก็มาต้องมาเรียนรู้เรื่อง น่าจะเป็นลักษณะของวิทยาศาสตร์ชีวเคมีป่ะ biochem ป่ะครับที่
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าเราก็ถ้าเราไม่จบทางนี้มาแต่ว่าเราก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องของตัวสูตรต่างๆครับว่า
ที่จะต้อง อืม
ทางด้านพวกกลุ่มเฉพาะกลุ่มอย่างเงี้ยมันมี
อืม
เคมีภัณฑ์ตัวไหนบ้างลักษณะยังไงบ้างแล้วก็สามารถเอามาใช้อะไรได้บ้างนะครับอันนี้เราค่อนข้างรู้พื้นฐานก่อนนะครับ
ครับ นอกจากองค์ความรู้ที่ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วเรื่องของ ขออนุญาตถามไปถึงเรื่องของปัจจัยเรื่องของเงินทองเรื่องโรงงานสถานที่การผลิตอะไรต่างๆโอ้โหมันวุ่นวายเนี่ยได้ปรึกษาหน่วยงานภาครัฐหรืออะไรไหมครับคุณโต้งครับ
ก็ปรึกษาครับคือวันที่ผมที่บอกว่าผมขายเคมีภัณฑ์นะครับแล้วผมก็บังเอิญไปผมก็เริ่มเจาะกลุ่มว่าเอ้ยเราไปขายกลุ่มพวกชาวบ้านกลุ่มโอท็อปบ้างดีกว่า
ครับ อืม
จากโรงงานขนาดกลางอะไรเงี้ยเราก็ไปลองขายแล้วเรา ผมก็ได้ไปขายแล้วก็ได้คุยว่าโอท็อปคืออะไรอะไรเงี้ยครับเขาบอกว่า
อืมอืมอืม
โอท็อปเนี่ยสามารถเปิดบูธได้ภาครัฐช่วยสนับสนุนเรื่องบูธฟรีอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
ผมเลยแบบว่าความหวังที่ว่าเอ้ยถ้าเราจะมีสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยแล้วเราจะขายยังไง
อืม
ซึ่งเรารู้เลยว่าเราอยู่บริษัทการตลาดมาเนี่ยการออกบูธการอะไรเงี้ยมันมีค่าใช้จ่ายสูงมาก
อืม
ผมก็เลย วันนั้นผมก็ได้ค้นพบว่าถ้าเราอยู่โอท็อปเนี่ยเราได้ออกบูธฟรี
เออ
เราก็เลย ถามเงื่อนไขว่าแล้วเราจะเป็นโอท็อปได้ยังไง คุณป้าเขาก็
อืม
ให้คำอธิบายต่างๆว่าเฮ้ยโอท็อปต้องไปคัดสรรแบบนี้แบบนี้เราก็เริ่มขั้นตอนการคัดสรรเพื่อที่จะได้ให้ได้ดาวมาครับ
ครับแล้วตอนนี้เราได้กี่ดาวแล้วครับ
ก็คือครั้งแรกที่เราทำก็คือเป็นผลิตภัณฑ์โลชั่นผสมใบบัวบกโลชั่นน้ำมันมะพร้าวผสมใบบัวบกตอนนั้นประกวดปุ๊บก็ได้5
อ๋อ
ดาว
โอ้5 ดาวเลย
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้น line up ของตัวสินค้านอกจาก โลชั่นน้ำมันมะพร้าวผสมใบบัวบกแล้วมันเพิ่มเติมอะไรต่างๆหลังจากที่แบบโหมันได้มา5 ดาวแล้วมันมีอะไรบ้างครับ
ก็ได้5 ดาวก็คือได้โอกาสตรงที่ว่าเราสามารถไปออกบูธกับหน่วยงานได้ที่หน่วยงานจัดสรรให้
ครับ อืม
อย่างเช่นไปออก ที่จังหวัดโคราชจังหวัดทางภาคเหนือภาคใต้แม้ว่าต่างประเทศก็ได้ไปร่วมออกด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็เราก็เริ่มรู้ว่าเอ้ยสิ่งที่เราคิดมาเนี่ยมันสามารถ ให้ลูกค้าเนี่ยลองไปทดลองดูว่าแล้วก็มีการซื้อกลับได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยครับ
ครับ เรื่องของการจัดจำหน่ายเราใช้ช่องทางการออกบูธอย่างเดียวหรือว่าทางออนไลน์หรือว่าทาง modern trade หรือยังไงครับ
คือช่วงแรกอะที่ผมทำอะตอนนั้นออนไลน์แทบจะยังไม่มีครับเราก็มุ่งเพราะว่าเราผมก็มุ่ง
อืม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 
ไปออกบูธ
ออกบูธอย่างเดียวเนาะ
แต่ลักษณะผมการออกบูธนะครับที่ผมก็ออกหน่วยงานนะครับเวลาผมออกบูธนะผมออกคนเดียวเพราะว่า
อืม
ผมยังไม่มี คนทำผมบูธคนเดียวเลย
ครับ
แต่สิ่งที่ผมออกบูธเนี่ยคือผมไปออกบูธปุ๊บผมรู้เลยว่าช่วงเช้าเนี่ยคนจะยังไม่ค่อยมีคนจะมาตอนเย็นๆหรือตอนเย็นไปถึงมืดปุ๊บผมก็จะเอาช่วงเวลาตอนที่ช่วงเช้าไม่มีคนเนี่ยผมทิ้งบูธเลย
อืม อืม
ฝากบูธไว้ฝากบูธข้างๆเขาไว้บอกว่าพี่ช่วยดูหน่อย ส่วนตัวผมก็จะวิ่งไปหาตลาดในจังหวัดนั้นอย่างเช่นผมขายพวกเกี่ยวกับ
อืมอืม อืม ครับ
น้ำมันมะพร้าวแล้วก็เครื่องสำอางผมก็จะไปหาร้านสุขภาพ แล้วก็ไปเสนอตามร้านสุขภาพต่างๆว่าเนี่ยผมมีตัวเนี้ยอยากลงขายกับร้านพี่นะครับอะไรอย่างเงี้ยต่างๆก็โดนคำปฏิเสธบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้ลงสุดท้ายผมจบจากบูธจังหวัดนี้ปรากฏว่าสินค้าผมก็ยังอยู่จังหวัดนี้อยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับแล้วช่วงเวลาที่ธุรกิจทุกธุรกิจมันมีปัญหาหมดในช่วงโควิด -19 เป็นยังไงบ้างครับโควิด -19 มันแรงรุนแรงขนาดไหนแล้วมันฝ่ามาได้ยังไงจนท่านประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้นะครับ
ก็
มีช่องทางออนไลน์แล้วใช่ไหมครับปัจจุบัน
ครับก็คือตอนที่โควิดอะครับคือก่อนหน้าโควิดเนี่ยผมเริ่มเข้าออนไลน์แล้วครับก็คือ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็ออนไลน์ผมก็เติบโตมาตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ครับ
ออฟไลน์ก็ยังตอนนั้นก็ยังดีอยู่ด้วยครับออนไลน์ก็โตขึ้นด้วย ต่อมาเนี่ยโควิดมาเนี่ย ปุ๊บเหตุการณ์มันเริ่มแบบ มีล็อกดาวน์อะไรกันอะไรเงี้ยผมก็บอกกับ เขาเรียกว่าในกลุ่มกันนะครับว่า
ครับ
อาจจะต้องเตรียมตัวนะถ้าเกิดเหตุอะไรเงี้ยครับว่าอาจจะต้องแบบหยุดกันอะไรเงี้ยก็อย่าเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรเงี้ยอาจจะต้องเบาๆกันนะอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ปรากฏว่า ทางทีมอะครับ ก็ทำงานก็มีความพยายามที่จะทำปรากฏว่า ช่วงโควิดนะครับ
ครับ
ยอดขายของผมอ่ะก็ยังเติบโตแต่ไม่เติบแต่ก็ไม่ถึงกับเติบโตแบบสูงมากนะแต่ก็ยังมีการเติบโตต่อเนื่องเลยครับ
อ๋อ ไม่ได้ถึงก้าวกระโดด อืมอืม ครับ อ๋อ ผมขออนุญาตถามเรื่องผลิตภัณฑ์ Plearn ตอนนี้เนี่ยถ้าเราเป็นชาวลูกทุ่งมหานครเขาอยากจะไปอุดหนุนไปให้กำลังใจเนี่ยต้องเข้าไปดูในที่แหล่งตรงไหนบ้างครับใน Facebook Fanpage ไหมครับหรือว่ายังไงตรงไหน
เออ Facebook Fanpage ก็ได้ครับก็เพลินเพลินไทยแลนด์นะครับแล้วก็หรือถ้าอยากซื้ออะไรเงี้ยครับก็ใน
เพลินไทยแลนด์
Shopee ก็ได้ครับ
อ่า
พวก พิมพ์ไปเลยครับว่าเพลินเครื่องสำอางอะไรเงี้ยครับ
แพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วมีหน้าร้านไหมครับมีหน้าร้านไหมที่สมุทรสงคราม
ปัจจุบันไม่มีแล้วครับปัจจุบันก็มีแค่ขายบางที่ครับอย่างเช่นใน
ไม่มีแล้วเนาะ
Golden Place ในKing Power อะไรเงี้ยครับ
ครับ นะแล้วก็ Modern Trade Channel อื่นๆก็คงกำลังมีตามมาเนอะในอนาคตเพราะสินค้าพวก
ใช่ครับ
herbal พวก ผลิตภัณฑ์สมุนไพรธรรมชาติอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่าฝรั่งบางครั้งเขาชอบนะ
ชอบชอบครับ
อืม
เพราะว่าในยอดขายที่ ในสนามบินน่ะของเราก็ยังเป็นค่อนข้างโอเคยังดีอยู่เลยครับ
ครับ นะครับนะฮะใครอยากจะปรึกษาเรื่องราวการทำธุรกิจนะครับ ทาง ตัวเจ้าของผลิตภัณฑ์ Plearn นะครับ Herbal Cosmetic นะครับ ผมต้องขออนุญาตเนี่ยฮะบอกให้บอกเบอร์ออกอากาศเลยครับคุณโต้งเผื่อว่าชาวลูกทุ่งมหานครคือจะมีการแบ่งปันพูดคุยกันมันแชร์กันได้นะครับนะฮะคุณโต้งยินดีที่จะแบ่งปันเรื่องราวการทำธุรกิจของ
ครับ
คุณโต้งให้ชาวลูกทุ่งมหานครหรือใครอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของคุณโต้งนะครับรบกวนบอกเบอร์นิดนึงครับคุณโต้ง
ครับผม 0863282409 ครับ
ครับ 086 328 2409นะครับ086 328 2409นะครับนะฮะเป็นกำลังใจให้คุณโต้งได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่า
ครับ
มันจะมีประเด็นหลายประเด็นที่อาจจะมีปัญหาที่เราอาจจะมีเวลาสั้นนิดนึงนะครับเราอาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดว่าโอ้ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนานาเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรการจัดการเรื่องการบริหารเรื่องบงโบสอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเราค่อยนั้นไปทุกวันนี้มีสบู่มีครีมบำรุงผิวมีน้ำมันบำรุงผิวด้วยที่ทำจากมะพร้าวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้เยอะแยะเลยนะครับผมไปส่อง ในเพจที่ Plearn นะครับ Herbal Cosmetic นะครับคุณฟังก็ลองไปให้กำลังใจนะครับคุณโต้งนะครับไปศึกษานะฮะก่อนที่จะโทรปรึกษากับคุณโต้งก็ได้นะครับที่เบอร์ 086 328 2409 นะครับอย่าเพิ่งวางสายนะครับเดี๋ยวผมมีหนึ่งสายที่จะพูดคุยกับนายแอ๊ด
ครับ
คาราบาวมุมมองของเด็กที่ ขออนุญาตน่าจะเด็กแหละนะฮะ ที่เรียนการตลาดมาแล้วต้องมาโอ้โหเรื่องสมุนไพรเรื่องเคมีเรื่องเภสัชศาสตร์อะไรพวกนี้แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวนะครับที่จังหวัดสมุทรสงครามนะแอดมองยังไงครับ
ผมว่ามันก็คือเรามีวัตถุดิบ เยอะนะครับที่ในสมุทรสงครามซึ่งมีไอ้มะพร้าว ไอ้เขาก็ไอ้ทำพวกนี้มันต้องใช้พวกมะพร้าวกะทินะครับ
อืม
ที่จะเอามาทำเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ครับ
ครับผม ก็เริ่มจากพื้นเพที่มี วัสดุอยู่ ในบ้านอยู่แล้วแล้วก็ คุณโต้งก็เอามาต่อยอด เห็นว่าทำกับชุมชนด้วยใช่ไหมครับคุณโต้ง
ใช่ครับ
ได้ร่วมกับธุรกิจชุมชนอันนี้ก็ดีครับเป็นการส่งเสริมให้ พี่น้องชาวบ้านได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากไปพร้อมๆกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็น ผู้ช่วย เราเรื่อง supply นะครับ supply วัตถุดิบให้เราได้ครับก็ดี
ครับ
อืม
ครับทำให้ชุมชนเติบโตไปด้วยเราก็ได้เติบโตไปด้วยครับครับ
อ่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดี
คุณโต้ง
ลูกสาวผมก็ทำธุรกิจแบบเนี้ย
เหรอครับ
เขาก็มาทำพวกเครื่องสำอางพวกอะไรนะ
อ๋อครับ
ขายลูกสาวคนกลางครับ
ดีเลยครับ
ครับ ครับ
คุยกับนายแอดสิครับคุณโต้ง
แต่ของ
อ๋อ
คุยเลยคุยเลย
ครับผม ฟังคุณแอดเขา พูดอยู่ครับกำลังนี่ครับครับผม
ผมก็ไม่ค่อยผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเครื่องสำอางหรอก
ไม่แต่ถ้าจะเป็นพวกนั่นนะครับนะมันมีพวกสบู่พวกอะไรที่เราใช้ประจำวันอยู่แล้วอะไม่ต้องถึงขนาดลึกเหมือนที่ผู้หญิงเขาใช้กันนะครับ
ครับ ใช่ ครับ
สบู่ครีมบำรุงผิวอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับที่แบบ
ครับ ครับ
ยาสระผมอะไรทาผิวพวกนี้ก็น่าจะใช้ได้สำหรับผู้ชายเนาะ
ใช้ได้ทุกวันใช้ได้
อืม
ใช่ครับ
ทุกวันเลยครับครับใช้ได้ตลอดมีติดห้องน้ำได้เลยครับ
นะ อืมนะครับ
ติดโต๊ะเครื่องแป้งได้
เออคุณโต้งว่าไงคุยกับนายแอดเลย
ครับ ผมก็คือตอนนี้ตลาดก็คือส่วนมากก็เริ่มหันมา เขาเรียกว่ารักสุขภาพมากขึ้นด้วยครับ
ครับ
ก็เลยเป็นโอกาสด้วยครับที่พวกเกี่ยวกับ
อืม
ผลิตภัณฑ์ ที่เกี่ยวกับสมุนไพรครับมันก็เลยเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่อนข้างมากเลยแหละผมว่าในสมุนไพรเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้คุณโต้งนะครับนะฮะ
ครับ
ขยายธุรกิจไปเรื่อยๆนะครับขยายช anel ของ การ เติบโตไปเรื่อยๆธุรกิจขอให้ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับก็
ในนามของลูกทุ่งมหานครนะฮะและในแอดคาราบาวศิลปินแห่งชาติขอบพระคุณนะครับคุณโต้ง
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับน้าแอดครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
<laughs> ขอบพระคุณนะแอดคาราบาวศิลปินแห่งชาตินะครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ